เหตุการณ์นี้ก็ผ่านมาสักพักแล้วค่ะ ก็คือเขาจับมือแล้วก็ดึง
อ่า
ใช่
แล้วดึงรุนแรงขนาดไหนครับเพราะว่ามันเห็นถลอก
คือดึงเหมือนคือดึงตั้งใจกับไม่ตั้งใจเราจะรู้ใช่ไหมอันนี้คือดึงตั้งใจคือดึงกระชาก คือเหมือนกับเราเอื้อมมือไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็ดึงกระตุกเราลงไปเลย แล้วเวทีมันเวทีปอกุ้งเผามันจะเป็นไม้อะแขนเราก็ไปขูดกับไม้
คือเขาอยากให้เราตกไป
หรือเขาอยากจะจับเราหรือยังไงเอ่ย
ไม่รู้ว่าอยากจะให้เราตกไหมแต่เขาดึงรอบสองรอบอะค่ะ รอบแรกก็คือหัวทิ่มไปเลยรอบสองเราคิดว่าเออเขาตอนแรกเขาคงไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยรอบสองหนูก็จับปกติเขาก็ดึงอีก
อ่
ใช่
ตอนที่เขาดึงนั้นตกใจขนาดไหน
า
ตกใจค่ะว่าเราก็จับมาตั้งหลายคนเขาก็จับปกติใช่ไหมคะแล้วก็คือเหมือนตรงกลางมันจะมีของวางอยู่เหมือนเป็นแท่นอะไรของเวทีเขาอะแล้วเราเดินเข้าไปไม่ได้เราก็เอื้อมมือไปแล้วด้วยความเวลาเราเอื้อมมือเราทิ้งน้ำหนักตัวไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ดึงแล้วหัวเราก็แบบว่า
อืม
<laughs> ทิ่มไปอย่างเงี้ยใช่
อันนี้เราถลอกยังไงบ้างคะ
มีถลอกค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นแผลเยอะแต่คือถ้าสมมติว่าเราตกลงไปอ่ะ
ก็น่าจะเรื่องใหญ่อยู่
อาจจะใช่ใช่
ได้เคลียร์กับเขาไหมคะว่าเออทำไมถึงทำแบบนี้ทำไม
ไม่ได้เคลียร์ค่ะก็ร้องเพลงต่อใช่
ก็คือเขา
เหตุการณ์อย่างนี้เคยเจอมาบ่อยๆ
บ่อยค่ะ ก็แบบ หยิกบ้างดึงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนเหตุการณ์แบบที่เราต้องเจออยู่ประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีพูดของ
แบบมีพยายาม
พยายามด้วย
แต่ว่าเราก็ต้องหนีบไว้อย่างงี้แต่ว่าเราก็ใช้ความเป็นมิจฉาชีพก่อนเราก็รูดคืนได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอเราโดนแบบนี้บ่อยๆมันทำให้เราเหมือนแบบไม่อยากจะเอื้อมเวลาลงไปจับ
จริงๆแล้วมันแล้วแต่คนนะคะคือคนอื่นแบบน่ารักน่ารักก็เยอะคือส่วนใหญ่น่ารักหมดเลยก็จะมีแค่บางท่านบางคน
อ่า
บางงานที่แบบว่ามีคนแบบประเภทนี้อยู่สักคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
มันจะทำให้เราระแวงไหมพอทุกครั้งไปแบบเอ๊ะฉันจะจับดีไหมจะให้จับดีไหม
หนูจับหมดเลยต่อไปก็ตัดปัญหาด้วยกันนั่งลงไปเลยถ้าดึงก็คือดึงคืนถ้าดึงคือหยิกเลยนะอย่างเงี้ยดึงก็หยิกนะหยิกคืน
จริงวะเนี่ย
<laughs> จริงหนูหยิกจริง
เคยเราเคยแล้วใช่ไหมคะจริง
ก็คือ เขาหยิกเราหยิกแบบตั้งใจหนูหยิกคืนแต่หนูยิ้มนะไม่มีใครรู้ว่าหนูหยิกเขาหนูก็
ไม่มีใครรู้
ใช่
การแสดงการแสดง
การแสดงเล่นละครแล้วเราก็หยิกแบบยิ้มยิ้มไงแหม
เขาตกใจไหมคะเขาเป็นไงบ้าง
เขาทำเงี้ย แล้วเขาฟ้องเพื่อน ใช่มีคนนึงแบบว่าเขาหลายรอบแล้วอ่ะพี่คือแบบเขาหยิกเราหลายรอบแล้ว
คือเราจะอ๋อคือณวันนั้นแล้วเขาหยิกเราหลายรอบ
ใช่เขาน่าจะแบบด้วยอาการเมาด้วยเป็นผู้หญิงแล้วแบบว่าเหมือนมากับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบดึงพยายามแล้วข่วนแล้วหยิกอะไรเงี้ยหนูก็แบบพอหยิกปุ๊บหนูก็จับ
เออ
จับแล้วก็หนูก็หยิกหนูก็ยิ้มหนูหยิกแรงมากกว่านั้นหนูจำได้เออแล้วเขาแบบเราก็บอกเพื่อนว่า อย่างเงี้ยเราหยิกเขา
แต่เรียนไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนียนๆไปใช่
เรียกว่าประสบการณ์การออกงานแต่ละครั้งมันต้องเจออะไรแปลกๆบ่อยไหมสำหรับเรา
ใช่ ก็บ่อยค่ะพี่บ่อยจนบางครั้งมันจนเราลืมไปบ้างก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อยากเจอพวกรูดแบบนี้เรากล้าใส่เครื่องประดับหรืออะไร
ใช่ ก็ส่วนมากคือส่วนมากหนูก็จะใส่ของปลอมอะไรเงี้ยแบบพวกแบบไม่แพงอะไรเงี้ยค่ะเป็นของเครื่องประดับ
อ๋อ เครื่องประดับทั่วไป
ขึ้นไปเฉยๆไม่ได้แบบใส่ของมีราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหลุดไปบ้างไหมคะหลุดติดมือ
ไม่มียังค่ะเรายังมีความเป็นมิตรอยู่เราก็หนีบไว้แล้วเรา
<laughs> เรารู้หลัก
เรารู้หลักเรารู้หลัก
หนักหนักสุดเจอแบบไหนมาบ้างครับรูปแบบไหนบ้างครับ
หนักสุดเหรอคะปาของขึ้นเวทีอะไรเงี้ยปาเงินขึ้นบนเวทีก็คือเหมือน
อืม
เวลาเราจับมืออะไรเงี้ยหนูจะจับหมดทุกคนนะคะไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีอะไรเงี้ยค่ะคือจับทุกคนพยายามจับทุกจับกี่รอบก็ได้อะไรเงี้ยค่ะขอ
ให้เท่ากัน
เออ
แค่แบบไม่ดึงเราก็พอแล้วเหมือนจะมีกรณีหนึ่งคือพี่เขาแบบยื่นตังค์ให้เราแล้วเหมือนแบบแกล้งเล่นอะไรเงี้ยค่ะพอเราเดินไปคือจริงๆอ่ะจุดประสงค์เราอ่ะไม่ใช่ตังค์อยู่แล้วคือเราก็ต้องการแค่คุณขอจับมือเราก็จับมือแล้วเหมือนแบบว่าพอเราก้มลงไปปุ๊บก็ชักตังค์อ่ะเหมือนแบบว่าเอาแบบอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่หลายรอบมากประมาณสัก 4-5 รอบได้จนเราแบบว่าอะไรนักหนาอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าไม่เดินไปแล้วเราก็ไม่เดินไปเราก็ไปจับคนอื่นเราก็ข้ามไปจับคนอื่นก็คือไม่สนใจแล้วไม่โฟกัสเขาแล้วแล้วเหมือนเขาไม่พอใจเขาก็ ขยำตังค์แล้วก็ปาขึ้นมาบนเวที
เออ
ใช่
อืม
ก็คือเป็นเหตุการณ์แบบมาไป
อ่ะแล้วเราทำไง
เราก็ไม่ทำอะไรค่ะเราก็เก็บตังค์ไว้แล้วก็เราก็ร้องเพลงต่อ
เรียกว่าหลายรูปแบบมากๆสำหรับ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเรามีวิธีป้องกันอะไรแบบเจอพวกแบบนี้ยังไงบ้างโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหจริง
แบบมีแอบ
เออ
ถ่ายอะไรเงี้ย
ๆก็โอ้โหสายซูมนี่เยอะมาก
สายซูม
สายซูมใช่สายซูมแล้วเอาไปลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยหนูก็งงว่าทำไมไม่โดนแบนทั้งของหนูโดนแบนบ่อยมากเลยที่ลงเอง <laughs> สายซูมซูมแบบว่าซูมแบบโอ้โหซูมชัดเลยกันเลยทีเดียวนะคะก็ค่ะไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าพี่เขามีความสุขก็เราก็ happy
เออก็คือโดนซูมบ่อยเราป้องกันยังไงบ้าง
จริงๆแล้วหนูอะใส่ถุงน่องอยู่แล้วค่ะแต่
อ่า
ก็ safe ดีแล้วเนาะ
ว่าอาจ ใช่คือด้วยความที่ถุงน่องเวลาเราใส่ตอนนี้มันจะมีถุงน่องแบบเขาเรียกว่าถุงน่อง Beyond เป็นสายแบบแดนเซอร์สายเลยเขาจะรู้กันคือจะเป็นถุงน่องเหมือนเลกกิ้งเลยค่ะคือความหนาเนี่ยเทียบเท่าเลกกิ้งเลยปิดบังได้
อ๋อ ทุกอย่าง
80-90% เลยแต่คือด้วยความที่มันรัดแล้วมันเป็นสีแบบสีเนื้อเป็นเงาเงามันก็จะดูเป็นแบบเอ้ยเหมือน
คนก็เลยคิดว่าเป็น
ใช่เป็นเหมือนขาเป็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วคือเป็นเลกกิ้งเลย
จริงๆถ้าเราเจอแบบนี้พี่ปุ้ยห่วงเราไหมคะโอ้ยแบบว่าทั้งคนเมาทั้งอะไร
ไม่เราส่งคลิปให้เขาดูนะอันที่เราโดนดึงอ่ะเขาขำอ่ะเขาใส่เขาสะใจ
อยากดึงบ้าง
<laughs> สงสัยเขาสะใจเขาทำไมไม่ดึงแรงๆเสียงคิดในใจหนูว่านะ
เรียกว่าเราก็ safe ในระดับหนึ่งของเรา
safe ค่ะคือจริงๆแล้วการป้องกันหนูไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรจะเข้ามาจนกว่าสถานการณ์นั้นจะเกิดแล้วเราก็ค่อยแก้สถานการณ์หน้างานเอาแล้วก็ทำให้หน้างานมันไม่เสียแค่นั้นเลย
สุดท้ายบอกฝากแฟนๆนิดนึงว่าไปเจอหน้างาน
ก็อย่าดึงกัน
เอ้ย
ค่ะค่ะก็น่ารักน่ารักกันนะคะว่าเราเป็นคนน่ารักสดใสอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดดึงเราจะหยิกนะ
เนาะ
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะค่
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปก่อน
ะ